การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 160 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านใหม่คลองเคียน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก บริหารงานโดยนายอภิชาติ คุ้มพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริม พัฒนา และป้องกันนักเรียนทุกคน ให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง และคุ้มครองอย่างรอบด้าน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนานักเรียนในทุกมิติ ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดยดำเนินการตาม 5 ประเด็นหลักดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม ภายใต้นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ค่ะ ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 นะคะ ซึ่งเราได้มีวิสัยทัศน์ในการมุ่งพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษานะคะ ด้วยว่าองค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีสมรรถนะ มีคุณภาพนะคะ จากนั้นเราก็นำนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จากท่านเลขากพฐนะคะ ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะคะ และสร้างโอกาสทางการศึกษานะคะ และพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากนั้นเราจึงมอบนโยบายให้กับทางโรงเรียนนะคะ ในการขับเคลื่อนนะคะ คุณภาพการศึกษาโดยการเน้นย้ำไปที่ในเรื่องของการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่นะคะ โดยท่าน ผอ. อภิชาติ คุ้มพงษ์เนี่ย ท่านได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการที่จะพัฒนานโยบายขับเคลื่อนนโยบายในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และที่สำคัญจุดแข็งของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการได้สร้างภาคีเครือข่ายนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่น
โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่นำนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ดังนี้ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน สืบสานศาสตร์พระราชา งามสง่าคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี แบบอย่างที่ดีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ 5 ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีความเข้มแข็งทั้งกายและใจ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน โดยโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ มีโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือคุ้มครอง ห่วงใย และความปลอดภัยของนักเรียน ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีการทำงานเป็นทีม ประกอบด้วย 3 ทีมได้แก่ ทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ โดยมีรูปแบบการบริหารงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ โดยนวัตกรรม Methods Assist Our Pupils Model ของนายอภิชาติคุ้มพงศ์มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ขั้น A Acquaint การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขั้น SS Screening and Sorting การคัดกรองนักเรียน ขั้น I Increasing การส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียน ขั้น S Solving การป้องกันและแก้ไขปัญหา ขั้น T Transfer การส่งต่อ โดยโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่คัดกรองนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ซึ่งแต่ละกลุ่มได้รับการส่งเสริม พัฒนา ป้องกันและแก้ไขปัญหา ผ่านโครงการและกิจกรรมดังนี้ กลุ่มพิเศษ ได้แก่ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เทียบเคียงมาตรฐานสากล และกิจกรรมส่งเสริมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมวิชาการ กลุ่มปกติ ได้แก่ โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กลุ่มเสี่ยง ได้แก่ โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม กลุ่มมีปัญหาได้แก่ โครงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และกิจกรรมส่งเสริมด้านภาษาไทย การอ่าน การเขียน การคัดลายมือ และโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่มีการส่งต่อทั้งภายในและภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่มีแผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอทุกภาคเรียน จากการวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ภายใต้มาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่มีโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยมีการส่งเสริมทักษะชีวิตทั้ง 4 องค์ประกอบ บูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Virtual Model ในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่มีผลการพัฒนาทักษะชีวิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วม เครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการภาคีเครือข่าย ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน โดยภาคีเครือข่ายให้การส่งเสริมและสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ในการทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ภาคีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน กำกับ ดูแล เฝ้าระวัง และให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักเรียน เครือข่ายผู้นำชุมชนและสถานีตำรวจภูธรเมืองการุ้ง ร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียนบริเวณหน้าโรงเรียน ตรวจตราบริเวณโรงเรียนในช่วงกลางคืน และมีการดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยปฏิบัติตาม 3 ขั้นตอนได้แก่ ก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัยทุกภาคเรียน
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทสมยศวงศ์พารองผู้กำกับปสภ.เมืองการุ้ง การดูแลช่วยเหลือ นักเรียนของโรงเรียนเขาลูโลนะครับ ก็สำหรับสภ.เมืองการุ้งนะครับ ก็ได้มีการ จัดให้ ครูตำรวจแดเข้าไป ให้ความรู้ ในโรงเรียนเขาลูกโลนะครับ เกี่ยวกับ พิษภัย ของยาเสพติด แล้วก็มีการจัดจราจรเข้าไป ให้ความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายจราจร
สวัสดีครับ ผมนายศิริภพนิยมเดชในอำเภอบ้านไร่ครับ สำหรับโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่นะครับ ก็เป็นโรงเรียนภาคีเครือข่ายกับอำเภอบ้านไร่นะครับอำเภอบ้านไร่ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารนะครับโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ พร้อมคณะครูอาจารย์นะครับ ที่ได้ขับเคลื่อนระบบการดูแลนักเรียนในพื้นที่นะครับ อย่างเป็นรูปธรรม
ครับผมนายวิเชียรบุตรศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับบ้านเขาลูกโล่นะครับขอชื่นชมครับผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่นะครับเป็นอย่างดีครับที่ช่วยกันดูแลนะครับลูกหลานในชุมชนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่
สำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานี สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไร่ สถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานี ส่งเสริมและสนับสนุนด้านความปลอดภัยในการลดใช้สารเคมีในการทำการเกษตร และการผลิตสารชีวภัณฑ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่คลองเคียน ส่งเสริมและสนับสนุนวิทยากรในการอบรมนักเรียนให้มีความรู้ด้านสุขภาพอนามัย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่คลองเคียน ส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ด้วยการปลูกผักปลอดสารพิษ ชีวิตมีความสุข บริษัทรุ่งเรืองผลศิลาจำกัด สนับสนุนงบประมาณ โครงการโรงเรียนนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มอบนโยบายให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก และให้ความสำคัญต่อระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยส่งเสริมให้มีการพัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรมในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออนไซต์ เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัย และทักษะชีวิตอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่จัดทำปฏิทิน การนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครองนักเรียน ความปลอดภัยในสถานศึกษา และการพัฒนาทักษะชีวิต โดยใช้กระบวนการนิเทศ APICE Model ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่เข้ารับการทดสอบวัดสมรรถนะครู ทางด้านการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ จากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน โดยนำความรู้ที่ได้รับมาจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผล ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลงตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และจบการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ทุกคน ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน และได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตทั้ง 4 องค์ประกอบ ทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัย จากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ในการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับภูมิภาค และปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกสถาบันเกษตรกรดีเด่น กลุ่มยุวเกษตรกร ประจำปี 2567 จากจังหวัดอุทัยธานี และได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจังหวัดอุทัยธานี ในการเข้าร่วมการคัดเลือกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ ผู้บริหารสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 เป็นผู้สร้างนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Virtual Model ในการนำมาพัฒนานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับประเทศ ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2565 พัฒนารูปแบบการบริหารงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ด้วยนวัตกรรม Methods Assist Our Pupils Model ส่งผลให้ได้รับการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2565 ระดับภูมิภาค ระดับเหรียญเงิน จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกบุคคลทางการเกษตรดีเด่น ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร ประจำปี 2567 จากจังหวัดอุทัยธานี ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 ระดับประเทศ โครงงานโรงเรียนนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน และได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกบุคคลทางการเกษตรดีเด่น สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ประจำปี 2567 จากจังหวัดอุทัยธานี